สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับขอกราบสวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอนครับมื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะป่าเลาะดงหาเห็ดครับผม มาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ หลังจากเพิ่นเห็ดออกสามมื้อสามมื้อสี่มื้อมื้อที่สี่บ่าวบอยจังมานะครับข้าจะไปหาหน่อไม้ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิโศกสิมานบ่สิได้เห็ดดอกงามๆให้พี่น้องรับชมกันบ่ เดี๋ยวไปติดตามกันครับมื้อนี้อยู่ดงทางบ้านน้องเมฆน้องแสงครับผมพี่น้อง กับ พี่น้องเพิ่นบอกว่า ให้บอกชื่อดงแน่แต่ว่าคนในพื้นที่บางบางบางคนเพิ่นก็บ่อยากให้เฮาเอ่ยชื่อชื่อดงนะครับผมพี่น้องพี่น้องก็อ่าที่รับชมก็ เข้าใจบ่าวบอยในเด้อครับผมพี่น้องครับ เพิ่นแบบ เพิ่นสิให้คนเฉพาะพื้นที่เขาสินะครับผม พื้นที่เขาถ้านอกตำบลจังซี่นอกเขตตำบลเพิ่นเพิ่นก็ บ่อยาก ให้ผู้ใดเข้ามาจังซี่นะครับผม แล้วจังใดก็ฝากความฮักแพง ซอยเบิ่งซอยแยงลูกหลานบ่าวบอยในดินถิ่นอีสานพี่ดินถิ่นอีสานสามีอีสานพะเลาะคือเก่านี้เด้อครับผมเดี๋ยวไปดูน้ำกันครับสวัสดีครับ มาพอดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง อันนี้เห็ดกำพร้าครับผมพี่น้อง เป็นหยังก็ว่ากำพร้ามีดอกเดียวครับผม <laughs> พอเห็ดกำพร้าอีกเลยพี่น้อง ขาบักใหญ่นึงครับ ปวกกำพร้า เห็ดหนาขาวครับข้าวแป้ง ป้าดพี่น้อง มันเห็ดดอกนี้ครับ ดอกบักน้อย เห็ดเพิ่งตองครับ เห็ดไข่มาแล้วหนึ่งดอก สวยๆครับ เห็ดไข่ดอกจุ่มๆครับผม ครับ อีกหนึ่งดอกครับ ครับพี่น้อง อันนี้เห็ดปวกครับ กำพร้าอีกแล้ว เสียงคนออกจากดง <laughs> เห็ดผึ่งตองครับพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็ดแมงบุ้งกือ แมงบุ้งกือกำลังกิน ตอง มาแล้ว เห็ดไข่ครับจุ่มๆครับผมพี่น้อง ครับ อุ้ยเห็ดเพิงอู้ยไปคมหัวหัก เห็ดเพิงครับ อีกหนึ่งดอกครับพี่น้องครับ ครับผม ป้าพี่น้อง เห็ดไข่ดอกนี่ดอกบักใหญ่ครับผม เปิดเปิดเปิดครับผมป้าดขา อืดขา ขา อู้ผีอีกดอกนึงครับ พี่พี่พี่น้อง อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งครับ ป้าดดอกบักใหญ่บักมุกเลยพี่น้อง อืม ขอเปิดก่อนเลยครับผมพี่น้องครับ พนะ ดอกยังไงครับผมพี่น้องครับ เอาเลยครับเอาเลยอู้ขายังงาม โอ้โห ตาสะออนดอกเห็ดไข่เถอะพี่น้อง งามแห้งครับผม ดอกนี่ก็แห้งงาม พน่า โอ้ยสมบูรณ์ครับ ครับ อีกหนึ่งดอกครับ จุ่มๆครับผม เจออีกแล้วหนึ่งดอกตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มเลยครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับ บ่าวบอยขอดงมารถปิกอัพหนึ่งผลครับผมพี่น้อง เข้ามาในดงก็เจอรถปิกอัพหนึ่งคันรถมอเตอร์ไซค์อีกสาม อันนี้คือดงบนใหญ่แต่ว่าเพิ่นกะ พอได้ให้หาอยู่เด้ครับ ให้หาให้เก็บให้หาโอ้โหโอ้ยอุ้ยอุ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพี่น้องพอแล้ว นี่รู้สองสาม สามดอก ปาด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  คุณพี่น้อง สามดอกสามดอกเลย อืม บนนี้ครับผมพี่น้องครับ ยางงามเลยครับผม เก็บเลยครับเก็บเลย บานเป่งแสงดอกนี้ สองดอกครับผม สามผีอีกดอกหนึ่งเอ้ย สี่ดอกครับ สี่ดอกพี่น้อง ฮะ บ่เห็นดอกนี้ครับตอนแรกไต่ใบใหม่ ครับ พ่อเห็ดปวกขี้ไก่ดอกหนึ่ง พี่น้องเห็ดปวกขี้ไก่คนน่ะ ดอกบักงามครับกันขี่เป็ดคือสิดอกงามกว่านี้ครับผมพี่น้อง มีอยู่บ่คือกับ เห็ดปวกขี้เป็ด ก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าเห็ดปวกขี้ไก่เพิ่นว่า ป๊าดพี่น้องพี่น้องเห็นเห็ดบ่ครับ พี่ ตาวิเศษเห็นนะเพิ่นว่า ตาวิเศษเห็นนะ นะ ในเงาไม้ปานใดก็ยังไปเห็นเขาเจ้าอยู่พี่น้องว่าไง <laughs> ดอกเห็ด อืมสองดอก ตัวเอาดอกเดียวครับผมพี่น้องครับ เห็ดดอกเมื่อกี้นะครับหลีคนอื่นดีดีแต่ว่าหลีบ่าวบอยบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> ปาด เห็ดกอแดงพี่น้องดอกตุ่มๆเลยครับ นะ โอ้ดอกแบบสวย ตุ่มๆเลยครับ ครับผม อีกหนึ่งดอกครับ พี่ โอ้ยหอยแมงกินพี่น้องครับ เขาลุกขาโกนหมด แมงบงเก๋อแน่ๆเลย เห็นก็ลอกพี่น้องไล่กันเพิ่น ก็ลอกเลียนไล่กันสามตัว ปาด แดงใจไว้ถือใจบักหัวหล่อน ปาด โอ้ยเกือบได้ส้ม <laughs> เกือบได้ส้มพี่น้องปาดตกไง งาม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 มาเป็นหนึ่งครับผมพี่น้อง เปิดผีดอกนึง ดอกข้าวจานพี่พี่น้อง เออดอกนี่ อาจาบู อาบูจาบูโอ้ยเป็นเสือซะอีพอเลย <laughs> นี่มาอ่อนนี่ครับ ตุ้มๆก็มีครับ นี่พี่น้องผม ผาดขาเถามันออกกัน นี่ตุ้มๆครับโอ้ยมีหอด อันน่ะ มีหอดหอยพี่น้องหอย ไปอีกไปอีกเผื่อเจอครับเผื่อเจอ โอ้ยเห็ดไข่เห็ดไข่บาดที่นี่พี่น้องเห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดเหล้าเห็ดเหล้า เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดเหล้าเห็ดบ่าวบอยอู้สองพี่น้องมึงนะครับ นี่ดอกนึงครับผม โอ้แบบงามแบบงามพี่น้อง คุณอีกดอกนึงครับ เห็ดเพอเวอร์อยู่พี่น้องใบไม้ปกไว้นะครับคุณ อะไรปกทำไมไม่ว่าคุมครับ พี่น้องก็ได้ โอ้แบบสวยครับพี่น้องครับ นี่ดอกที่สองของบ่าวบอย สามดอก ปาด สุดดีอีกแล้วครับแม่แม่ผม ดอกนี้แห้งงามพี่น้อง เอ้ย ขายาวเสกเหลียกอยู่บ่อน ดอกน้อยกำลังเกิดก็มีครับผม ดอกน้อยๆกำลังเกิดก็มี นี่ ขาวๆนี่ครับ เดี๋ยวหันกันอีกครับ โศกสีมานอีกว่าครับผมพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องดอกหนึ่งครับงามๆดอกตุ้มๆครับผมงามๆเลยครับ ครับ เหลือแต่ดอกตุ้มๆดอกใหญ่ๆเพิ่น เอาไปหมดแล้วครับผมพี่น้องเหลือแต่ดอกตุ้มๆครับ นี่ดิดอกหนึ่งครับผม โอ้ย อีกตาเพิ่น บ่มุมตาบ้าบอยบาดนี่เอา นะครับ เจออีกหนึ่งดอกตุ้มๆแล้วครับ อีกหนึ่งดอกตุ้มๆโอ้ยของเขียดเราไปพี่น้อง นี่ครับผม ครับ ปาดอันนี้เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดทานพี่น้องเห็ดทานไง ดอกบักใหญ่ครับ ดอกบักใหญ่บักงามเลย มีหอดแมงบงกือหน่อย ครับอ่อนๆเลยครับผม เปิด พออีกดอกนึงบักใหญ่บักงามเลยครับผมขายาวสีเหล็กอยู่พี่น้อง นะ โอ้ยเห็ดไข่เขียวครับ ฟังเลยพี่น้องผม อีกหนึ่งดอกครับ ครับผม กอแดงครับ เห็ดน้ำหมากไหมพี่น้อง เห็ดก็มีห่างๆครับผมพี่น้อง โดนๆจังพอ ผู้เพิ่นมาไต่ ยามมื้อคืนกับ สี่คนหาคนเพิ่นครับ กลุ่มวัยรุ่น เพิ่นมาไต่ครับ พวกวัยรุ่นพวกพ่อพ่อครับมา หาไต่เอายามมื้อคืนเพิ่นได้หลายอยู่เด้ครับผมพี่น้อง นี่ยามมื้อเช้าอีกโอ้ยสองดอกครับผมพี่น้องมึงเนี่ย มาพอสองดอกครับ มายามมื้อเช้าก็รถก็หลายครับ รถก็หลายคัน ครับ แล้วครับโอ้บ่ได้เหยียบดอกเห็ดพี่น้องเปเปียดหมดเลย หัวหัก โอ้อันนี้คะแนนแต่ว่าหักพี่น้องลมซื่อๆ <laughs> โอ้ย สัตว์โลกผู้น่ารัก ของผู้ใดนี่พี่น้องสองตัว เนี่ย ไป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 มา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 หาเห็ดไว้เว้ย ที่มาเฮายังกันเดี๋ยวนี้ คนสองตัวนี่พี่น้อง มาหาเห็ดเร็วๆหาเห็ดซอยเนี่ยนี่ มาหาเห็ดซอยเนี่ยไว้ เร็วมาหาเห็ดซอยเนี่ยเร็ว มา โอ้ย บอกเนี่ยคือเจ้าของจ้ะเนาะ <laughs> เจ้าของจะก็จะเป็นไผ เจ้าของก็จะเป็นไผที่เพิ่นบอกไปก็บอกไปโลดพี่น้อง บอกเนี่ยคือเจ้าของเพิ่นเนาะบ่ซะ ปานฮู้จักเจ้าของมา ปัจจุบัน คอยนี่แหละปัจจุบัน อยู่ข้างๆบ่าวบอยนี่บ่จักแอบ ฟังอยู่บ่จักพี่น้อง เขาดงหาเห็ดพี่น้องเอ้ยช่องเห็ดออกบ่อึดแตะหมู่ครับ หมู่หลายโพดครับผมพี่น้อง แต่ว่าคันมาสวยเนี่ยก็หมู่เพิ่นก็ออกหนีเมื่อแล้ว แต่ก็มีคนเขาคนออกอยู่เรื่อยๆครับผม โอ้ย มีอีกไหมเนี่ยเห็ด มีอีกไหม หาก่อนพี่น้อง <laughs> พอแล้วพอแล้ว ย่างมาจนว่าขาลาแปงแซง พอเห็ดเขาอีกดอกหนึ่ง พี่น้องครับอันนี้เห็ดอะไรเป็นเล่ๆเป็นสีเล่ๆคือบักหว่าสุกนี่พี่น้องโอ้ยบ่แม่นบักหว่าสุกบักหว่าเฮิมไหม ปาดปวก โอ้ปวกมากินหมด ของแซ่บว่ะพี่น้องไม่ได้กิน นะเป็นกระโบกอยู่ ขอเขาโครงกันคนละเครื่องเด้อกินแล้วก็ให้บ้าบอยกินน้ำ <laughs> เออ ว่าดูแลก็ยันอีแม่สั่ง ลูกสั่งหลาน อย่าหะ ขอความหักแพงจากอีแม่นี่เด้อจากนานาพี่ๆนานาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่สุขสุขคนครับ หักแพงบ้าบอยพี่ฮดินที่อีสานสามีอีสานพะเลาะนี่เด้อครับผม อย่าเกลียดจะสั่งอย่าด่าอย่าจมให้ลูกหลานเด้อ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง บ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่ตกขัวก็บ่ได้ไห้ บ่แม่นว่าบ่ตกขัว ก็บ่ได้เปียกน้ำเด้พี่น้อง บ่ตกขัวก็บ่ได้ไห้เพราะวันบ่มีน้ำ มันถือกี่ดินแก่น อันนี้อะไรสิ ไม่มีอะไร อีกดอกหนึงครับ ตั้งเพอเวอร์อยู่พี่น้อง นะ คนจังบ่เห็นแต่แผนปานนี้ บ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่ตกหัวก็บ่ได้กองคน ปาด พี่น้องเห็ดนางแหล่ เป็นหยังคือเอื้อนแต่เห็ดนางแหล่แต่ สงสัยเพิ่นเป็นแม่ไม้ครับบ่มีผู้ใดเอื้อนเห็ดพ่อแหล่จักเทื่อ <laughs> เฮ้ย เขาเพิ่นสิเอื้อนเห็ดนางแหล่ เพิ่นบ่มีผัวพี่น้อง เพิ่นหาผัวบ่ได้หน้าเพิ่นก็เลยเฮ็ดขมำอยู่มันก็เลยแหล่ขึ้นแหล่ขึ้น <laughs> โอ้ยมาพอเห็ดอยู่นี่เห็ดนางแหล่ดอกบักงามครับสองดอกเลย โอ้ยพี่ดอกนึง ดอกนี้บานเพอเวอร์ บานเพอเวอร์เลยดอกนี้พี่น้อง อันนี้อะไรสิ สอง ปาด ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ปาดอีแม่เอ้ยแม่แม่แม่ มึงเห็ดครับ หนึ่งดอกสองดอกนี่ครับ สามดอกเห็ดไข่พี่น้อง ขาขาวๆเลยครับสามดอกครับมึงนี่ ดอกที่สองครับโอ้ย โอ้ตาย แทงขา นะครับ ดอกงามๆครับผม ครับผม เห็ดนางแหล่ตุ้มๆครับเมื่อกี้อันนี้ดอกบานเพิ่นครับ ดอกบานงามๆพี่น้อง นางแหล่นะครับแต่เพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ออกสีชัด สีเพิ่นแหล่ๆอยู่ครับนี่ พี่นางแหล่ดอกนี้แห้งใหญ่ครับ นางแหล่ดอกนี้แห้งใหญ่พี่น้อง ตุ้มๆเลยครับผม กำลังบานกำลังบานพี่น้อง โอ้ยเห็นนางแหล่ใหญ่ ดอกแบบหนาเลยครับผมพี่น้อง อันนี้เป็นขาวๆเห็ดอะไรเอ่ยใต้ใบไม้เห็ดนางแหล่ป่ะพี่น้องอุ้ยอีหลีครับ ลังแหล่ลังแหล่ ใหญ่ๆครับ นะ สองดอก เห็ดกอแดงครับ ไปล้างแกงไตกันพี่น้อง กินตั้งแต่หน่อไม้กินตั้งแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย บ่ต้มกะแกงบ่แกงกะผัด ตอนนี้หน้าว่ามันปลาลด <laughs> หน้าเหลี่ยมมันปลาลดพี่น้อง ไข่ก็บ่ได้กิน สิ้นก็บ่ได้กิน ได้กินอยู่แต่ครับผมอาหารทะเลแต่ก็เป็นอาหารทะเลแห้งบ่มีเลือด อยากกินหูฉลามก็บ่ได้กินนำหมู่ อยากกินทุเรียนก็บ่ได้กินจักเทื่อ ใกล้สิบ้าแล้วล่ะพี่น้อง อยู่คนเดียวก็เว้าผู้เดียวนี่เว้ากับอีแม่นี่แหละครับผม กับอีแม่เว้ากับแม่แม่พี่นานา เอฟ ซี ครับ <laughs> มาผู้เดียวบางเทื่อก็ ต้นไม้ใหญ่ๆหนาๆทึบๆแบบนี้เวลาเพิ่น หักลงมาเป็นตาย้านอยู่เดะพี่น้อง มันฮือๆๆๆลง ฟังเสียงคนคิงลุกเงียบๆนะครับ ได้ยินตั้งแต่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ถ้ามีเสียงง่าไม้ตกหรืออิหยังตกจั่งซี้ เพิ่นว่าถ้าถ้าบ่มีอิหยังมาซุนมาต้องมันมันจะบ่มีความรู้สึก ผู้เฒ่าเพิ่นว่านะครับผม แล้วเพิ่นถ้าถ้ามีอิหยัง ถ้าบางหม้องมีอิหยังจั่งซี้เพิ่นว่า มันสิเฮาเฮาสิมีความรู้สึกโลดจั่งซี้นะครับมีความรู้สึกว่าเป็น วูบๆวาบๆเป็นจั่งใดดอกบอกบ่ถูก ขนคิงลุกไปซั้นนะครับผมพี่น้อง ขนคิงลุก แต่ ถ้าเมื่อเราเป็นแล้วเราตั้งสติได้เราก็ เราก็เว้าเอาครับผมพี่น้องเว้าเอาปากเรา ก็จ่มไป จ่มในทางที่ดีครับผมพี่น้องครับ อิหยังมันก็ขึ้นอยู่กับปากเราล่ะพี่น้อง เข้าป่าเข้าดง โอ้ดีเป็นสีแก่ปากเพิ่นว่า ว่าบ่ฉลาดปากสิเป็นสีเพิ่นว่า <laughs> จักแม่นบ่แม่นจักบ่ถูกบ่ถูก เดี๋ยวหานำกันไปอีกครับแม่แม่ค้าโซข้าหมานครับผม รอนำกันไปอีกจะเข้ากันครับแม่ครับ โอ้ยเหลียวมาแรกๆมันหมักเหลี่ยม บ่แม่นหมักเหลี่ยมตัวพี่น้องเห็ดไข่ นะครับ เนี่ยเห็ดบ่าวบอย ปาดเห็ดผงตองดอกนี้พี่น้อง เกิดอยู่ท่าท้ายแท้พี่น้อง ข้างทางเลย อีกหนึ่งดอกครับ เปิดพอแล้วครับพอแล้ว สองดอกแบบงามพี่น้อง นะ สองดอกยางงาม สวยๆเลยครับ อืม โอ้ยสองดอกอีกแล้วครับผมพี่น้อง เจอจังจังเจอจังจังเจอจังจัง งามๆเลยครับ ผม ดอกครับ ผมเออดอกนี่ เพอเวอร์เลยครับ โอ้ พี่น้อง เห็ดกอใหญ่ครับ อืม พาดเห็ดกอใหญ่พี่น้อง เห็ดกอเห็ดกอเห็ดกอแดงครับผม อีกหนึ่งดอกสวยๆครับโอ้ยดอกนี่แบบงามพี่น้อง นะครับ ดอกแบบงามเลยครับผม อ่า นะครับ เปิด เห็ดปวกขี้ไก่พี่น้อง ขายาวๆเลย ขุดดินออกก่อนครับจะไปแปดโมงก่อน ปาดจวด ครับ ป้าดพี่น้อง ปืด พ่น พ่นขึ้นใหญ่แถพี่น้อง ป้าดดอกเห็ดขึ้นหน่อยๆนึง เออ โอ้ย ดอกเห็ดน้อยๆพ่นผักใหญ่นึงพี่น้อง เห็ดไข่พ่นครับผมพี่น้อง หอมห่วยๆครับ เฮ้ยพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ป้าเสียบายได้ป่พี่น้องจะบ่ได้ส้มบ่ จะบ่ได้โจมปีบ่พี่น้องดอกนี่ป้าอุ้ย ยังปนได้ยังปนได้พี่น้องอุ้ย ป้าด ดอกบานปนได้ ดอกตุ่มก็มีแต่หัวพี่น้องใส่ไปใส่ บางแน่ <laughs> แค่เป็นน้อยตาของน้อยตาลุบเข้าไปเลยพี่น้องเลย ขาก็บ่มี บวกสังหารแล้วครับ ดอกตุ่มดอกบักง่ายหนึ่ง นี่ครับดอกหนึ่ง โอ้ยเหลียงอารามเขียวปื้อๆนะครับเปิดดอกนี่ครับ ปาดไม่มีคนเจอครับ เป็นของเราจนได้ ปาด แม่ๆครับเอาเห็ดน้ำบอบ่อยไปปนเด้อ ปิ่งจีตำปนหอมหอมครับผม พุ่นนะพุ่นนะครับ พุ่นนะ เปิดสามานอู้สองดอก ปาด สองดอกนึกว่ามันดอกเดียวพี่น้องปืด มีดอกหน่อยก็มี ปืดพี่น้องผมโชคดีตอนแรกว่าบ่เห็นดอกนี้นะครับ แม่ ดงบ้านน้องเม็กดองแสงครับมาเลยครับมาเลย แต่ว่าลีลีมานี่ด้วยครับผมพี่น้อง <laughs> ปาด ปาดไม่ดอกเห็ดบ่นี่ ห้องผู้เดียวครับทงอยู่นี่นะพี่น้องเลย ปืด แม่นบ่นี่พี่น้อง คืองัด ใบตองอยู่แท้เปิดก่อนเปิดก่อน เปิดก่อนเปิดก่อน ปาด ปืด โอ้ยนี่แหละพี่น้องที่สร้างยอดนี่แหละ <laughs> บ่ให้ปาดจังได้พี่น้องมันดอกใหญ่กระดอกกระเดียทอจานนี่ ให้ท่วงแหน่เห็นว่ากระไดอีแม่เอ้ยปาด <laughs> ปาด ปาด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  พูดได้ว่าเอาไว้กระดอกกระเดียให้พี่น้อง ปาดสั่นแล้วผู้อื่นที่บ่เห็นบ่บ่อยสิเห็นก็ยังว่า พุ่นนะพี่น้อง อื้อมีแต่ดอกงามๆบาดทีนี้ ปาด แม่นเห็ดปวกบ่พี่น้อง โอ้ยอีหลีครับขายาวๆ ออกหน่อยครับพอได้ปนอัวตัวใส่กัน เห็ดกอครับ เห็ดกอแดงครับขาแดงๆหึ่นเลยนะครับผมพี่น้อง มันจะมีเห็ดกอขาขาวแล้วก็ขาแดงแรงครับ ปื๊ดพ่อของดำพี่น้อง ปื๊ดผู้ใดเอาของดำมาปล่อยพี่น้อง พูดนะ เห็ดทานไงพี่น้อง ทานไงทานเลือด เอาไปก้อยพี่น้อง หนึ่งแล้วก็เอามาก้อย ใส่ข้าวคั่วหอมๆบักพริกผง ใส่หัวหอมใส่ ห้อยผักชีใส่หอมหอม สดกินสดกินเลยพี่น้อง กินแต่เห็ดนี่แหละ บ่ได้กินเลือดกินเนื้อน้ำหมูดอก <laughs> ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ดอกหนึ่งดอกหนึ่งครับ ปาด ดอกตุ้มๆงามๆพี่น้องพอดีพอดีเลย นี่ครับอีกดอกหนึ่ง ก้อยเห็ดทานพี่น้อง นะ โอ้ย อันนี้ดอกที่หาครับดอกที่หา สิบดอกได้ก้อยหนึ่งผมนะครับผมพี่น้อง สองดอกครับดอกตุ้มๆครับผม กำลังอัวอัวครับ กำลังอัวอัวครับ โอ้ยคือจังเห็ดตีนตำเลยพี่น้องแต่บ่เป็นเห็ดตีนตำ มันเป็นเห็ดทานครับ เห็ดทานเห็ดทาน ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้ย เห็ดงามๆครับแม่ครับครับผมพี่น้องครับสรุปผลงานมื้อนี้ของบ่าวบอยครับ เบิ่งเห็ดไข่บ่าวบอยครับมีแต่ดอกงามๆได้หลายดอกอยู่เด้ครับผมพี่น้องเห็ดไข่ เห็ดทานเห็ดหน้าขาวเห็ดนางแล แล้วก็เห็ดกอแดงครับ นะครับผมมื้อนี้โชคหมาได้เต็มตาเลยครับมื้อนี้โชคดีครับผมขนาดมาที่หลังมุกเพิ่นก็ยังจงไว้ให้บ่าวบอยอยู่ครับ มื้อนี้บ่าวบอยก็ขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆน้าๆที่เขามารับชม เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับแล้วก็พี่ฮอดินที่อีสานสามีอีสานพอรอด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้สำหรับนี้สักก่อนครับขอพอๆกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับแม่ๆครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย